นี่คือขบวนแห่เจ้าบ่าวนะครับ เพื่อที่จะไปบ้านเจ้าสาวกำลังเคลื่อนขบวนมา อย่างน่าภาคภูมิใจ การแต่งงานแต่งครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตและจะแต่งครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เจ้าบ่าวมาจากไกลครับ เจ้าบ่าวมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอโพชัย ส่วนเจ้าสาวอยู่ที่บึงกาฬนะครับ มามั่นกันไว้เมื่อปีที่แล้ว ขบวนขันหมากเพิ่งจะมาในปีนี้นั่นเองครับ แล้วก็แต่งงานแต่งการแต่งเทื่อแรกครับ แล้วก็สิแต่งเทื่อเดียวเท่านี้แหละบ่แต่งไผอีกเพราะว่ามักอีหลีแล้วครับ มักผู้นี้มักอีหลี ผู้ผัว เจ้าบ่าวเป็นตำรวจเจ้าสาวเป็นพยาบาลครับ
คนเดี๋ยวเอากองใหม่เขาเอากองเสียง
อ๋อเอาดีแล้วดีแล้ว
มันพัฒนา เนาะ ผมเชื่อว่าลูกหลานผมเนี่ย นิสัยดีแน่นอนครับผม บ่ บ่ดีแล้วผม เนี่ย
จากอำเภอโพชัย
เนี่ยนะครับ
มาถึง
เลยนะครับ
บ้านเจ้าสาวนะครับ
ดูแลนะครับท่านรองนายกท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
น้องขวัญปริยานุ ที่พรเจริญบึงกาฬเรียบร้อยแล้ว
นะครับ
ผ่านประตูเงินประตูทองเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เตรียมตัวบายศรีสู่ขวัญนะครับ
มาหมดครับ
เตรียมตัวบายศรีสู่ขวัญครับ
ครับดีใจแฮงดีใจแฮง ดีใจครับ
งานแต่งงานของปริยานุชและพิพัฒน์นะครับ วันนี้ครับ ติดแล้ว
อ่าทำพิธี สีสีมือนี้เป็นวันดีอันพิเศษเกตตกแท่นแผ่นธรณีผู้ขาทั้งหลายหยิบเอาใบสีเป็นสามฐานมาทำเป็นผ้าขวนงานแต่งเจ้าหุ่งเงียงงามเทวดาพระโม จงไปเขาตอกดอกไม้ยมทูมนุษย์สาทั้งหลายยายกันเป็นอันเป็นดอกที่จะตีของห้องเฝ้าใจโย สีสีมือนี้เป็นวันดีอันพิเศษเกตตกแท่นแผ่นธรณีผู้ขาทั้งหลายหยิบเอาใบสีเป็นสามฐานมาทำเป็นผ้าขวนงานแต่งเจ้าหุ่งเงียงงามเทวดาพระโม จงไปเขาตอกดอกไม้ยมทูมนุษย์สาทั้งหลายยายกันเป็นอันเป็นดอกที่จะตีของห้องเฝ้าใจโย สีสีมือนี้เป็นวันดีอันพิเศษเกตตกแท่นแผ่นธรณีผู้ขาทั้งหลายหยิบเอาใบสีเป็นสามฐานมาทำเป็นผ้าขวนงานแต่งเจ้าหุ่งเงียงงามเทวดาพระโม จงไปเขาตอกดอกไม้ยมทูม มุจาทั้งหลายยายกันเป็นอันเป็นทองจึงได้ตีกองห้องปาวาใจโย ใจโย ใจโย มาเออคนเอ้ย สาธุเด้อน้ำมันนี้หากเป็นน้ำพุทธมนต์น้ำชอบคนพระเจ้าปลุกเสกองค์เอกคนหน้าโถองค์สัพพโยสวดแล้วเย็นเอาพระคาถาเป็นวิชาอันชอบแท้ผ่าแท้ผู้มูสัพพุองค์สัพพโยสวดยัดจัดไว้ในคัมภีร์พระคาถาดีใสซองเสกสนามไหลลองลงจากเวหาอากาศไหลย่อยหยาดเป็นเงินเป็นทองไหลเลี้ยงน้องอนันต์อเนกข้าผู้เสกว่าพุทธคุณนั่งธรรมคุณนั่งสังฆคุณนั่งมันอาจจะมันยิ่งก็ก้อนหาแอนมันอาจจะมันยิ่งก็แค่ภูเขาไหลว่าเศร้าซึมซับขาแพ้ผูมุงโพยไผ่ทั้งกี่ไอกี่หิกี่กากกี่หากและอาเจียนทั้งวิงเวียนและเป็นไข่นำมนต์ฟาดผ่าไป ก็จะไล่อุบัติเหตุเบรกให้หูหนีผีไพ่ไพ่เพิดหลีกทางน้ำมนต์อย่ามาวนอย่ามาต้องมนต์ดีผีย่านผีกบาลผีตายก็จะไล่กับว่าเกิดจักเทียทั้งลูกหลานเสียหมอบหัวลงที่ได้หดได้สมวิทย์ใจนิดน้อยวิทย์ค่อยๆโลกก็หายวิทย์ได้หลายโลกก็จืดไอหืดและไอวัดขั้นผู้ใดติดขัดก็หายมิดหายมิดแก้สารพิษใช้ได้ทุกทางงูจงอางกอกัดกอตอดแม่งอดและแม่เงา งูเผาและสังหาเขาปลาก็ย่านเสือลงเหือก็ย่านแก่น้ำมนต์แพ้ผ่าไปพระเมตไตรตนพิเศษทานเทียบไว้เป็นพระคาถาก้าวขึ้นมาเป็นมดเป็นบาทมีอำนาจกลัวคนทั้งหลายน้ำมนต์นี่ดีแท้อีหลีวิทย์คนทุกข์กลับเกิดเป็นคนมีเป็นเศรษฐีมีเงินแสนเงินหมื่นจิตใจกับส้มซื่นมีแต่แต่อยากทำบุญทำทานอันมั่งคั่งเหมือนจึงตั้งว่าน้ำวิดไฟ วิทย์คนคนก็ได้เป็นไงวิดไฟใส่มีสติปัญญารับอาสาเจ้านายดีมากน้ำอันนี้เป็นน้ำปราบจันไร วิทย์หัวใจกับพ่อโศกพ่อเสาวิทย์ผู้เฒ่าผู้หนุ่มผู้สาวอายุเน่าบ่ไก่ม่านบ่ไก่มาผจญมีแต่คนขนเงินมาให้มีแต่ใดกับใดบ่มีเสียบัดนี้สิได้วิทย์ เส้นผัวกับเมียอยู่นำกันตลอดบัดนี้สิได้วิทย์เส้นยอดภาคขวนบ่ให้อึดให้อยากบ่ให้ทุกข์ให้ยากจากอันจากแนวก็ขาดเถินสาธุสาธุ เศรษฐีมือนี้แม่นมือดีมือเศรษฐีอามุตตะโช โตไม่นี้แม่นโตไม่จันขันอันนี้แม่นขันวิเศษผู้เหนือเกตบอนลงมาเทวดาเอา มาสู่เอามาอยู่ในเคหาสองสามีพันรายาจะได้เกิดพระอินทร์เปิดทรงพระเจพระพรหมและเผยพระโอษฐ์ว่า มือนี้ให้โท ทั้งมวลบ่ละหวนทุกอย่าง ผู้เป็นสร้างแต่งผ้าขวัญมีทั้งมวลมากเมียงผ้าขวัญเทียนใบสี งามแสนดีเจ็ดสันแทนปอปันแต่งมานำมีเงินคำ